w h 지금 펍업스토어에서 즐거운 시간 보내고 있어요? 블링크들 위해서 즐거운 것들 준비했어요 카메라에 예쁘게 담아가 주세요 저희 벌써 함께한 지 5년이 되었는데요 항상 응원해 주셔서 너무너무 감사하고요 어, 제 솔로 활동도 예쁘게 봐주세요 너무 보고 싶어 블링크 I miss you guys so so much โอ้ได้ฟังเสียงน้องลิซ่าพูดแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วฮะก็เฝ้ารอโซโล่ของน้องอยู่เช่นกันยังไงคลิปนี้ก็ต้องฉลองความสําเร็จของเธอก่อนครับล่าสุดลิลี่ฟิล์มมีผู้ติดตามมากกว่า8ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาไกลามากๆเลยสำหรับเธอคนนี้ เราก็เลยมีโอกาสได้หยิบยกบทความเวียดนามบทความหนึ่งนะฮะซึ่งเขาบอกว่าบทความนี้เอาไว้ตบหน้าแอนตี้โดยเฉพาะเรามาดูกันครับก็แปลโดยคุณลิซ่าคูนะยังไงขอบคุณมากเขาเขียนว่าชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยมักจะดูถูกเหยียอห่ามความงามของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ก็ต้องถูกตบหน้าเมื่อเห็นภาพไอดอลชาวไทยอย่างลิซ่ามินนี่และนิชคุณ การที่ชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยมักดูหมิ่นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เรื่องใหม่ชาวเน็ตมักวิพากวิจารณ์ความงามสีผิวและลักษณะรูปลักษณ์ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไรก็ตามเมื่อแฟนๆระบุชื่อที่โดดเด่นออกมาจากดินแดนแห่งเจดีทองคําแห่งนี้ชาวเน็ตเกาหลีก็ต้องตบหน้าตัวเองลิซ่าแบ a ็คพิงนั้นมีฐานแฟนคลับในต่างประเทศจํานวนมากแต่ไม่ค่อยได้รับความนิยมจากชาวเน็ตเกาหลีสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธความงามของตุ๊กตาไทยคนนี้ได้หลายครั้งที่ลิซ ซ่าถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชาวตะวันตกเพราะเธอมีจมูกที่โด่งตาโตและริมฝีปากเซ็กซี่รูปหัวใจปัจจุบันเธอเป็นหน้าตาของแฟชั่นหรูมากมายเฉพาะในปี2020ลิซ่าได้เป็นตัวแทนระดับโลกถึง3แบรนด์ได้แก่เซรีนแม็กและบุนการีสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าความงามความสามารถและความนิยมของสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในวงแบ็คพิงคนนี้ได้ก้าวหน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่วนเรื่องที่สี่สาวไปร้องเพลง l ลิฟซิเกอร์เวอร์ชันญี่ปุ่นนะตอนนี้ก็เรียนได้ว่า เต็มทวิตเตอร์คนญี่ปุ่นไปหมดเลยอย่างที่ท่านเห็นอยู่คนกดหัวใจเพียบเลยครับรีทวิตเพียบแล้วก็มีรูปลิซ่าเต็มไปหมดเลยรวมถึงการค้นหาใน Google ก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเกี่ยวกับคำว่าลิซ่า อย่างคอมเมนต์นะฮะก็มีเช่นลิซ่าแซ่บมากราชินีแห่งเวทีไวโปรดส่งโซโลของลิซ่ามาเดี๋ยวนี้นะพวกเธอเกิดมาเพื่ออยู่บนเวทีจริงๆในที่สุดก็มีการแสดงบนเวทีสักทีเวทีของภรรยาไม่เจอกันนานเลยนะและลิซ่าคาวายียลูกสาวฉันตาโตมากสวยที่สุดส่วนใหญ่ก็แซวเรื่องวิชของน้องลิซ่านั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วก็ตาที่กลมโตของเธอพร้อมกับเฝ้ารอโซโลอ,อยู่อ่ะยังไงก็ต้องยินดีกับน้องที่ทะลุ8ล้านผู้ติดตามใน YouTube นะครับ 블랙핑크와 블링크 5주년을 축하합니다 5주년 맞아 준비한 파업에 찾아와 주셔서 고마워요 블링크와 함께 했던 소중한 시간들을 같이 축하하고 싶어서 준비해 봤어요 블링크 마음에 꼭 들었으면 좋겠어요 이곳에서 예쁜 사진도 많이 찍고 좋은 추억 많이 남겨주세요 블링크 항상 고마워요 빠